โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ
เรื่องผีที่พ่อเล่า บ้านเดิมของรุจาอยู่ที่อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลจากความเจริญ เนื่องจากพื้นที่โดยรอบของอำเภอส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเขา พื้นที่ราบค่อนข้างที่จะน้อย วันนั้นพ่อเล่าเรื่องนี้ให้ฟังยังจำได้ดี ถึงช่วงเวลาระหว่างที่ครอบครัวของเราอันประกอบด้วยพ่อกับแม่แล้วก็พี่ชาย น้องชาย รวมแล้ว6คนกำลังกลับจากดูหนังกลางแปลงที่วัด ห่างจากบ้านประมาณ3กิโลเห็นจะได้ เมื่อเราเดินเท้ากันมา พอมาถึงบริเวณหนึ่งซึ่งเป็นเชิงเขา พ่อก็ได้เล่าว่าตรงบริเวณนี้เมื่อประมาณ10กว่าปีก่อน พ่อและเพื่อนๆอีก2คนได้มาเจอดีอย่างที่คาดไม่ถึง พ่อบอกว่าวันนั้นพ่อกับเพื่อนๆกลับจากเที่ยวงานประจำปีที่อำเภอ งานเลิกประมาณ 2:00 น จากนั้นพ่อกับเพื่อนๆก็เดินเท้ากันมาตามทางเส้นนี้เพื่อที่จะกลับบ้าน สมัยนั้นบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่เปลี่ยวมาก ถ้าเป็นคืนเดือนมืดก็จะมองอะไรไม่เห็นเลย หากไม่มีไฟฉายหรือว่าตะเกียงส่องนำทาง แต่ถ้าเป็นคืนเดือนหงาย แสงจันทร์ก็จะสาดส่องจนสามารถที่จะมองเห็นทางได้โดยที่ไม่ต้องมีแสงอื่นมานำทาง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างจนสามารถมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้ชัดเจน เมื่อถึงบริเวณดังกล่าวทุกคนก็ต้องหยุดปากเงียบสนิท เมื่อต่างก็ได้ยินเสียงลากโซ่ เหมือนคนที่กำลังลากโซ่ดังแกรกๆเดินตรงเข้ามายังบริเวณที่กลุ่มของพ่อยืนอยู่ ทุกคนหยุดนิ่งเงียบสนิทเพื่อที่จะได้ฟังเสียงลากโซ่ที่ดังเข้ามาใกล้ทุกขณะ ตอนแรกพ่อกับเพื่อนๆก็คิดว่าอาจจะมีใครกำลังลากไม้อยู่มาทางนี้ แต่เมื่อสักครู่หนึ่งเสียงดังแกรกๆนั้นก็เดินตรงมายังจุดที่พ่อกับเพื่อนๆกำลังยืนอยู่ ทุกคนกลับมองไม่เห็นอะไรเลย ทั้งที่มีเสียงดังอยู่ใกล้ๆ โดยเสียงนั้นดังอยู่เบื้องหน้าของทุกคน ห่างไปแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น พ่อบอกว่าตอนนั้นทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ เพราะต่างได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นอะไรเลย ทั้งที่เป็นคืนข้างขึ้น แสงอร่ามสว่างไปทั่ว พ่อจึงหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปยังจุดที่มีเสียงนั้น และนั่นเองที่ทำให้พ่อและเพื่อนๆได้เห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เห็น ห่างออกไปจากด้านหน้าเพียงไม่กี่ก้าวที่พ่อกำลังยืนอยู่ ห่างไปเบื้องหน้าจากจุดที่พ่อกำลังยืนอยู่นั้น ทุกคนได้เห็นเหมือนกันก็คือ เห็นขาของใครคนหนึ่งกำลังเดินก้าวเท้าไปอย่างช้าๆไปทางข้างหน้าที่บริเวณข้อเท้าถูกตรึงด้วยตรวน เห็นได้ชัดว่าลักษณะโซ่ตรวนเหมือนในสมัยโบราณ สนิมจับเครอะ และได้เห็นเพียงแค่นั้น เพราะว่าส่วนบนเหนือจากแข้งของคนคนนั้น ไม่มีอะไรปรากฏให้เห็น มีเพียงแต่ความว่างเปล่ามืดสนิท จนอดคิดไม่ได้ว่า มันคือส่วนของคนขาขาดที่กำลังเดินอยู่ที่มีทั้งโซ่ตรวนตรึงไว้ และมีแค่ขาและเท้า แต่ไม่มีร่างอื่นปรากฏให้เห็น ตอนนั้นทุกคนตะลึงกับสิ่งที่เห็น จนแทบจะหมดสติ ไม่มีใครกล้าปริปากพูดอะไรออกมา ทุกคนได้แต่กลั้นใจเดินจ้ำอ้าว เพื่อที่จะแซงไปให้พ้นสิ่งที่ปรากฏอยู่ก็เท่านั้น แต่ไม่ว่าจะพยายามรีบเดินเร็วแค่ไหน ก็ไม่อาจที่จะแซงข้อเท้าที่ใส่โซ่ตรวนที่ไม่มีร่างนั้นได้ พ่อซึ่งเคยร่ำเรียนคาถาอาคมมาบ้าง จึงได้กลั้นใจว่าคาถาที่เคยร่ำเรียนมาเสียงดังลั่น จากนั้นจึงบอกให้เพื่อนๆเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น คราวนี้ได้ผล ทุกคนสามารถเดินแซงข้อเท้าปริศนามาได้ พอแซงพ้นปรากฏว่าเสียงนั้นก็หายไป ทุกอย่างกลับเข้ามาสู่ความเป็นปกติอีกครั้ง นี่คือเรื่องสิ่งที่พ่อเล่าให้ฟังในระหว่างที่เรากำลังกลับบ้านกลางดึกคืนหนึ่ง แต่ก็ยังโชคดีอยู่ว่าคืนนั้นไม่มีปรากฏการณ์ที่ผิดปกติใดๆ ไม่อย่างนั้นเราคงช็อกตายไปเสียก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ